น้ำเปล่าอร่อยดีเนาะ
โอ้โห
แบบอร่อย
อีหมักตั้งแต่เก้าโมงชมน้ำเปล่า
คือเดี๋ยว
ผมมีข่าวดีด้วย
อะไร
เยลโล่มา
เยลโล่มาไม่เท่าไหร่ผัวพี่ก็อยู่
พี่แบบนี้พี่เสียว
แม่ ไม่พวกเด็กใหม่เขาเต้นไปสี่เรามันเก่า
เออก็แก่แล้วเต้นไม่ไหวหรอก
ให้มันเต้นเถอะกูกับอีเจมเคยผ่านมาแล้วภาคแรกอ่ะ ไอ้กูเต้นทั้งวัน
จะไม่มีใครนะ
ไม่มีใครสองคน ใครคนนี้คือใครไอ้คนชั้นต่ำ เป็นยังไงคะอร่อยแล้วไม่มีการปรบมืออะไรเลยเหรอ
ดีมาก
เออทุกครั้งมันต้องเป็นธรรมเนียม
อร่อย
แล้วขออนุญาตปรบมือได้ไหมคะ
ไปปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
ค่อยบังคับลูกค้าเลยอ่ะบังคับลูกค้าไปป้าแก
มึงเขาจะแบบมันเป็นกิมมิค
อ่ะโอเค
ก็เวลาใครขับมาเอ้ยมีอะไรกันจอดดูแล้วก็ล็อก
มีอะไรกันหมายถึง
กัน
จบนะ
แม่อยู่นน
แม่จะดุ้งกัน
นี่
อร่อย
อร่อย
กินแล้วชอบ
ใช่มันเป็นเทคนิคใช่ไหมแม่นี่เทคนิคต้องใส่น้ำลงไปอย่างนี้เห็นไหมล่ะ อร่อยไหมจ๊ะน้องๆเคยกินหมูกระทะไหมดูจากไม่เพราะว่าร้านเราเนี่ยคนที่กินทำ
ยังไม่ได้กินเลย
ไอ เอฟ หรือว่าแบบกินคีโตก็กินได้เป็นไงหลังจากที่ทำ ไอ เอฟ มาเนี่ยจากแก๊งเนี้ยทำ ไอ เอฟ มา
หนูยังไม่ทำ
อ๋อ
แต่น้องทำ
น้ำเปล่าอร่อยดีเนาะ
โอ้โห
แบบอร่อย
อีหมักตั้งแต่เก้าโมงชมน้ำเปล่าโทรหาน้ำทิพย์ดิ
น้ำแข็งเย็นพี่อร่อยเอาจริงป่ะ
นี่คือน้องกาโต้ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่กาโต้กินเป็นไง
แดกข้าวสองถ้วยแล้วครับ แบบเมาอร่อยปะ
อร่อยไหมจ๊ะกาโต้
อร่อยครับ
ไม่นะบอกว่ากินเพื่อบ้าเพราะว่าเข้ามหาลัยจะได้พร้อมใช้
ไม่เราสามารถกินข้าวสองไวไวหนึ่งวุ้นเส้นหนึ่งจริงๆเหรอวะ
ได้ก็เขาให้มา
เจมไม่คุยกับใครเลยดีเจมอะ
เจมมันจอยอร่อยไหมจ๊ะเจม
อร่อยไหม
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมาก
อันไหนอร่อยสุด
ข้าวโพด
นี่ถือนี่
ข้าวโพดดีข้าวโพดเราเออใช่
ปลูกเองป่ะปลูกเองป่ะ
รับมาจากแมคโคร
จบ ไม่กระหมูนุ่มมากเลยนะ
เออ
ใส่อะไรไป
ไม่ใช่นี่อะไรนะจุฬาไฟ
เอ๊ะเอ๊ะคือเครื่องท้องเครื่องท้องนิดนึง
เราเน้นอันตรายมินตาลอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยสู้ภาคอีสานได้ไหม
อร่อยกว่า
เออจบดีแล้วไปกินกันซะกินก่อนนะจ๊ะ อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
ร้านนี้ชื่อร้านว่า
โพเพหมูกระทะ
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
จบอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะ
จบพนักงานยังบอกอร่อย มาแล้วพี่ไม้สวัสดีครับพี่ไม้อร่อยไหม
อร่อยมาก
เฮ้ยผม
น้ำจิ้มคือเด็ด
ผมมีข่าวดีด้วย
อะไร
เยลโล่มา
เยลโล่มา
เยลโล่มาไม่เท่าไหร่ผัวพี่ก็อยู่
เฮ้ยพี่พี่โทรตามแล้ว
เยลโล่มาผัวกูก็มาอีนนท์เพื่อนเขาชื่อเยลโล่เป็นแรปเปอร์คู่กันกูก็แซวแซวเดินมาหน้าตั้งมาเลยพี่ผมมีอะไรจะบอกแรปเปอร์เอ้ยอะไรนะเยลโล่มาผัวกูก็มาค่ะวันนี้
จบ
ดอกช็อตก่อน
นั่งเฝ้าฉ่ำตรงนั้นอะ
เยลโล่ เดี๋ยวเจอ green แน่ อีดอก Green and purple
อร่อยมากครับอร่อยมาก
อร่อยไหมจ๊ะโอ้ม่วงถ้ากลับบ้านไปเถอะไม่อยากกินเลย
เอ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อะไรอร่อยสุด
อ่าพี่เอม
ผัวพี่มา
อ๋อโอเคโอเคไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กินตอนไหน
มองหันกลับไปมองแบบอิจฉาหนึ่งสองสาม
วิต้าอย่ามองพี่แบบนี้พี่เสียว
แม่
อร่อยมากครับพงเพชรครับพงเพชร
พงเพชรชื่อร้านว่า
พงเพชรหมูกระทุ
แรปแรปแรปพงเพชรสิบหกบาร์
โอ้โหเยอะเกิน เยอะเกิน
อ่ามันต้องมีการเช็คกล้องการถ่ายรูป
มันไม่ตรงนี้ไม่ควันหมูกระทะไง
มัว เป็นสไตล์มัว
ปิดกองใช่ป่ะเขาจะมีคอนทงคอนเทนต์เนี่ยดูดิเขาเต้นกันดูดิมีแต่คนน่ารักอ่ะน้องกาโต้น่ารักมาก
เจฟ
ตัวมาแมนมาจาราโต้แต่งตัวมาแมน อ่ะสรุปดูหนู
มาดูดูนี่ดูปล่อยดูปล่อยจบ
ให้ดูปล่อย
ปล่อยปล่อยจัดมาเออ
ใช่ป่ะ
มาแล้ว
เราจะนอน ไม่พวกเด็กใหม่ก็เต้นไปสี่เรามันเก่าเลย
เออก็แก่นะผมเต้นไม่ไหว
กระโต้ทำไมเต้นไม่เป็นแหม ทำไมเต้นไม่เป็น
ตากาโต้ดาว TikTok
ดาว TikTok เลย
เต้นมาแล้วพ่อแรง
ไหนเปิดดิพ่อถ้าฟารักพ่อก็ได้ทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวกูเป็นพ่อให้
อ่ะเดี๋ยวกูเป็น
เป็นภาระพ่อใช่ไหม
กล้าดียังไง
ทำไมอะพี่
เมืองในกองอ่ะแกล้งกูตลอดหลอกจับนมกูหลอกดูสัมผัสตัวกูอีนี้เขารู้กันหมด
ไม่มี
อีนอนอีนี้เคยหลอกจับนมมึงว่าตอนติดไวเลสอ่ะ
ตลอดเวลา
เห็นไหมล่ะ
ไม่เคย
แล้วก็เอารูปกูไปชัก
ไม่มี
เขารู้กันหมด
ไม่จริงพี่
อันนี้คือไฟเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์จ้า
เอฟเฟกต์จ้า
ดูจมูกปากทำให้สวยไหม
ปากเป็นคนฉีดให้กู อันนั้นทีมไฟเสียงมาคนเดียวมึงระวังกลับไม่ได้นะกูบอกเลยวันนี้เสียงก็เลยเบาหน่อยวันนี้
มันชอบมัน
เนี่ยไวเลสผ่านมาแอบแวะทำไม
เออแล้วพวกกูจะมีอารมณ์ในการทำงานได้ไง
พอติดไวเลสให้กูอีนิกเดินออกเนี้ย
ครับไม่ต้องนะเขาหรือเรา
เรา
เราด้วยโอเคจบ ไหนคนไหน
ต้าอย่าทำอะไรแบบ
จอดรถอยู่จอดรถอยู่
อยากเจออ่ะ
จอดรถอยู่
อ๋อพี่พี่ชอบใช่ปะ
พี่ชอบไม่ชอบ
พี่ชอบ Yellow เหรอพี่ชอบพี่ชอบทุกคนเลยนะพี่ไม่เคยไม่ชอบใครเลยพี่เอม หัวอยู่ไหน
นี่เมื่อกี้ผมเห็น
คนนี้เหรอ
สัมภาษณ์เวลาเห็นพี่กับพี่นนท์อยู่ในกองแล้วใส่ขาสั้นหรือถอดเสื้อรู้สึกไง
รู้สึกมีอารมณ์
จริงปะเนี่ย
แล้วรู้สึกอารมณ์ทางไหน
ทางอะไร
อารมณ์ทาง
ทางโมโหโมทา
นี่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  yellow yellow
Yellow
ไหน Yellow
yellow yellow
Yellow เอาไม่ใช่ Yellow นี่แฟน
yellow yellow นี่ครับอันนี้อันนี้ yellow
Yellow อันนี้แฟนเรา
yellow
Yellow
นี่ yellow นี่ yellow
Yellow พี่ชื่ออินทนนท์นะ
เอาแย่
เออเดี๋ยว เจอกัน
มึงแย่งกูทั้งวันเลยวันนี้
แย่งใครภาค
เด็กมึงงาน มึงก็ไปหลอกก็เป็นเมียเขาพอกูเดินคู่มึงก็บอกหัวพอกูเดินเขามึงก็บอกตัวกูใหญ่กว่าเขา
หัว ก็พี่
แม็กก็เธอตลกเลย
ก็พี่โมตดาหนูทำไมพี่ไม่โฟกัสเขาว่าเอาใหม่ห้าสามสอง
ไม่ได้
เร็วเร็วเร็ว
มึงตลกเกิน
ได้ได้ต่อสามก่อน ทำไงอยู่อ่ะ
เยลโล่
สบายดีเปล่า
เอางี้เยลโล่แรปจีบพี่นนท์สักสี่สิบสองบาร์
นานไป
แล้วนะตาตาเล่าให้ไล่เยลโล่ฟังถึงความน่ารักของพี่ว่าไงนะพี่เอ็มเป็นคนยังไง
เป็นคนหล่อมากครับเป็นคนหล่อมากครับ
จบจบผู้ชายชมหล่อจบ
เยลโล่หาข้าวแดง
หาข้าวแดง
เยี่ยมมากให้เด็กข้าวแดงหาจากไหนอะตรงเนี้ย
เอ้ยวิ่งไปสตูดบิดเลยชมกูหล่อ
เฮ้ยน่ารักดีนะสองคนทำไมกูไม่เห็นเลยอย่างนี้เลยวะในกล้อง
เอาเลยเหรอ มึงลองกูลองมึงกับกูทำงี้ดิกายภาพ
อ้วกเลย เหมือนปวดหลังอะหลังดอก ลองมาแล้วพี่
เอาเลยปล่อยเขาไปฮะ
แกพี่ต้องเต้นกับเจม
ให้มันเต้นเถอะกูกับอีเจมเคยผ่านมาแล้วภาคแรกอ่ะ โอ้โหเต้นกับกูนึกว่าแดนเซอร์ไอ้เหี้ยไอ้กูเต้นทั้งวัน
จะไม่มีใครนะ
ไม่มีใครสองคนสองคนฝากด้วยใครที่อยู่แถวนี้อยากจะแข่งรถก็เจอเจมได้
เจอได้
เออ
ไปเย็นก็ไปแข่งมา
จริงเหรอ
ทางด่วน
จะแข่งกับใครอ่ะ
ใครยังไม่รู้แม่ง
จริงเหรอสับยับเลยเหรอ
ยับ
อันนี้เขาถ่ายอะไรนักหนา
ชอบ
น้ำใครตัด
ปู
ดอก คลิปยาวฉ่ำเลยอันเนี้ย
น้ำไปสัมภาษณ์เดินช่างไฟไปอร่อยไหมครับ
อ๋อเหรอ
อร่อยไหมพี่
อร่อยครับ โอ้เขินเลย
กาโต้พี่เอ็มน่ารักไหมในกอง น่ารักครับเคยแกล้งกาโต้ไหม
ข้าวให้ยิ้มไง แบบแบบ
ลืมลืมไปละ
แล้วพี่เอ็ม
เขาไม่มีเลย
ไม่มีเลยพี่ไม่แกล้ง
เรากำลังจะถ่ายละครคุณธรรม แล้วกูถามว่า dialogue คืออะไรอีกแค่ใครชื่ออะไรแค่นั้นเอง
เออแล้วมันต้องแบบ
จินตนาการนะนึกออกปะ ภรรยาทั้งสองเอ็มนนท์มานั่งกินข้าวโดยที่นนท์เอาหน้าแนบกระทะ
ไม่มีอ่านแล้ว
มานั่งกินข้าวในร้านอาหาร
สักพักกาโต้เดินมานั่งปุ๊บแล้วพี่ก็จะมองแบบ มานั่งแบบแบบ feel แบบนี่มันเป็นใครอาเอีย
เหยียดเหยียด แล้วมันจะยากไปไหมวันเหยียดคนอ่ะ
ที่ทำไม่เป็นเลย
อีดอกยากเกิน
ไม่รู้จะคุยกับพวกชั้นต่ำยังไง
อันนี้เหยียดแล้ว
อ๋อเหรอเหยียดแล้วเหรอ
แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้
ว่าคนนี้คนสัมภาษณ์อีต้าที่ที่คุณเล่าให้ฟังอ่ะคนสัมภาษณ์อีต้าว่าเรื่องสยองในกองมีอะไรบ้างอีต้าบอกว่าก็มีพี่นนท์นะครับตาเขียว
ที่กูกูสาปิดได้เลยนะอีดอกยังเขียวอีกหรอ หน้าตาก็ไม่ดีทุเรศทุลังทำผมสีบอล โกรธมันใช่ไหมแม่
มึง ขอบคุณจ้ะหนู
ใจมากฟ้า
จ้า อ่ะ
คนนี้ใครอ่ะ ใครคนนี้คือใคร
ไอ้คนชั้นต่ำ มีสิทธิ์มาจับตัวฉัน
โอ้โหเมื่อก่อนเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น
กินไปซัก
เออ
ไม่มาสักที
เหนื่อยแล้วอีก
ร้อนไปหมดแล้วมา พี่มา นานขนาดเนี้ย
ดอกเป็นลมแล้วแบบ
มาจากเมิน
โอ้
เสิร์ฟครบแล้ว
ไม่มีมุกกูบอกมุกแล้ว กูด่ามันจะกูจะโดนด่าแล้วเนี่ย
เคยตัดผมกลางร้านหมูกระทะปะ
ก็สวย
เออ
เออมึงก็สวยจริงนะ ไอ้ผัว
จบเลยเหรอ
จบที่แกเล่น
เหนื่อยแล้วเหรอแล้วพอจบเร็วจังวะเจ้า
แล้วมันมั่นแล้วมันสวยด้วยประเด็นหรอ
คุยหลอกให้สอนที่มีเมีย พูดมอง
โทษนะแม่ตาสะดุ้งฉ่ำเลยนะ เนี่ย ไม่เกรงใจแม่เลยเหรอ
ไม่แม่ไลน์หาพี่ไม้แล้วถ้าห้ามไม่มีต้านะแม่ เราเลิกกันเถอะ อืม
แล้วคือ
เอาลงรถครับลงรถ เออเหนื่อยแล้ว
ลงรถครับลงรถก่อน
ลงรถ
ภาพภาพออกไปมันจะดูไม่ดี
เอ้าทาอยู่แล้วเนี่ยไม่ไม่รู้คือแบบ
หนึ่งสองสาม